แล้วก็มีบ้านแจ่มอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะ
กระโจมไม่ใช่ม่อนแจ่ม
กระโจม เดี๋ยวเราจะลงถ่ายรูปกับแม่กับนี้ แม่ถ่ายรูปนี่จริง ก็ขอจับกินเด็ก นี่ค่ะคุณ ปอถ่ายคลิปต่อกะ ปอมาถ่ายคลิปต่อกะ อ่ะนะคะก็ เราก็ดูวิวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงข้างล่างของม่อนแจ่มนะคะ ยังไง
ภูลังกา
เราเรียกว่าม่อนแจ่มอยู่เลยเนาะ
ภูลังกา
เอ้ยภูลังกาค่ะขออภัยนะคะคือภูลังกาขออภัยค่ะคือภูลังกา นะคะนี่ค่ะ มีแอร์ด้วยนะ อันนั้นมีลูกค้าที่นั่นอยู่แล้วนะคะ ก็มีสำหรับมาให้เนาะ อ่ะ มาค่ะ มาค่ะทุกคนมา ก็บอกเลยที่นี่สนุกมากแต่ เราไม่ได้มานอนเนี่ย เรามาเที่ยวเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อก็ ไปเจอกันที่ ร้านอะไรไม่รู้นะคะก็ลืมถามคุณแม่นะคะ บายบาย